อ่ะมาดูอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆกันพี่บอลเราเกริ่นกันไปหลายอย่างเหลือเกิน แล้วฝนก็สนอกสนใจเหลือเกินนะอาชีพนี้
ใช่แล้ว อ้าวมาเลยดีกว่าใครที่กำลังติดตามชมอยู่นะครับมีข่าวดีฮะจากกระทรวงแรงงานนะครับโดยกรมการจัดหางานครับตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าใครที่สนใจอยากจะเป็นแอร์โฮสเตสอยากจะเป็นสจ๊วตพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินทำงานที่ฮ่องกงนะฮะหรือเขตบริหารพิเศษฮ่องกงจำนวนถึง400อัตราเยอะมากเลยนะเงินเดือนเท่าไหร่นะฮะเงินเดือน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ โอ้โห เงินเดือนเนี่ยร่วมๆนะคะ 40,000 กว่าบาทนะ
ฝากเอกสารทั้งหมดตรงนี้หน่อยฮะ
<laughs> จะไปไหน
ขออนุญาตไปสมัครก่อน
เดี๋ยวก่อนอา
<laughs> ให้อยู่ตรงนี้
ยุเขาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
เขาเดี๋ยวมีเงื่อนไขมีหลักเกณฑ์ด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวฟังดีๆเลยใครที่สนใจ OT นะชั่วโมงละ850 บาทนี่แล้วก็ฟรีมีตั๋วเครื่องบินไปกลับนะฮะแล้วก็มีค่าที่พักค่าสวัสดิการอื่นๆให้ครบครันเลยทีเดียวตามกฎหมายเริ่มรับสมัครตั้งแต่
ค่ะ
11 มิถุนายนนี้ไม่เว้นวันหยุดราชการครับ
11นะ11มิถุนายนสำหรับใครที่18 up นะก็สามารถสมัครได้เลยนะคะ ซึ่งท่านพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ออกมาบอกว่ากระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางานนี่แหละเปิดรับสมัครเลยใน400
ครับ
อัตราอย่างที่บอกไปกับนายจ้างบริษัทของคาเท่แปซิฟิกนะคะซึ่งประกอบธุรกิจสายการบินทั้งในประเทศและก็ระหว่างประเทศด้วยเงินเดือนนะคะถ้าคิดเป็นเหรียญฮ่องกง
เท่าไหร่ครับเป็นเหรียญฮ่องกงก่อน
9,100 เหรียญนะคะฮ่องกงนะคะหรือประมาณ 42,978 บาทตีไปซะสระตะรวมๆประมาณ 43,000 อ่ะค่าล่วงเวลาชั่วโมงละ180 เหรียญฮ่องกงก็คือประมาณ850 บาทนี่เขาคิดเป็นชั่วโมง
OT ค่าล่วงเวลา OT ได้ด้วย
ใช่ นะคะระยะเวลาจ้างงาน3 ปีค่ะแล้วก็นายจ้างเนี่ยจ่ายค่าเช่าที่พัก1 ปีปีที่1ถึงปีที่2 เดือนละ
อ๋อให้ที่พักด้วยใช่ไหม
โอ้โหได้เดือนละ 7,000 เหรียญฮ่องกง
เพราะว่าฮ่องกงอ่ะที่พักแพงไง
แพงมาก
แพงมากเพราะนั้นเนี่ยเขามีค่าที่พักให้ด้วยยังไม่หมดแค่นั้นน้องฝนคุณผู้ชมยังมีโอ้โหสวัสดิการต่างๆค่าโดยสารเครื่องบินไปกลับให้ด้วยเมื่อทำงานครบสัญญาจ้างมีค่ารักษาพยาบาลของพนักงานและผู้อยู่ในอุปการะมีการคุ้มครองความปลอดภัยในเรื่องของประกันชีวิตให้ด้วยอีก
ค่ะ ใช่ค่ะผู้ที่สนใจในยื่นใบสมัครได้โดยตรงเลยในเว็บไซต์ของคาเท่แปซิฟิกนะคะได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่
โอ้โห ทำยังไง
11 มิถุนายน 2567 ไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ
ใช่คุณสมบัตินิดนึงนะ
คุณสมบัติอะไรคะ
ใครสนใจเผื่อคุณผู้ชมดูอยู่ 18 ปีขึ้นไปจบการศึกษาระดับปริญญาตรีหรือหากสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเนี่ยก็จะต้องมีประสบการณ์ถ้าจบม.ปลายนะฮะเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินมาอย่างน้อย 1 ปีมีทักษะในการเขียนทักษะในการพูดภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยด้วยหากสื่อสารภาษาที่ 3 ได้และก็มีประสบการณ์ด้านการบินสายการบินการบริการอุตสาหกรรมการบริการต่างๆจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ
โอ้ยอย่างนี้ฝนเข้าข่ายคุณสมบัติทุกอย่างเลยนะ
ภาษาที่ 3 ก็ได้
ภาษาอะไรดีล่ะ
ได้ใช่ไหม ภาษาอังกฤษภาษาจีน
เขาบอกว่าท่าที่3ก็พิจารณาเป็นพิเศษนะ
ได้จีน มีจีนได้หรือสเปนได้เยอรมันได้อย่างเงี้ย
บังชูกโมโตเลวู
ได้ไหม
only this word
เชิญกรอกข้อมูลเลยครับคุณฝน
ค่ะ ได้ค่ะซึ่งคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งนะผลการทดสอบภาษาอังกฤษนะคะกรณี IELTS เนี่ยนะคะระดับ 6.0 ขึ้นไปหรือว่า TOEIC นะคะทักษะการอ่านการฟังระดับ 325 นะคะไปดูเลยทางเว็บไซต์ทีมงานบอกเวลาหมดไปแล้ว
หมดแล้วเพราะเรื่องงานดีๆเงินดีๆแบบนี้กระทรวงแรงงานเขาก็เอามาฝากเราก็ต้องรีบมาบอกการสายด่วนนะฝากไว้
ค่ะ
1694ลองโทรไปถามรายละเอียดดูแล้วกัน
1506 กด 2 ก็ได้กระทรวงแรงงานเหมือนกันนะคะ2เบอร์เลยกรมจัด1694ใครกด1506กด2ไม่ได้1694อย่างที่พี่บอลว่า
ได้ทั้ง2เบอร์เลยนะครับ
ใช่